พามาดูรายละเอียดชัดๆอีกทีหนึ่งสำหรับกลุ่มของ Truck Camper นะครับของ
ใช่ครับ
แครี่บอย ซึ่งมีถึง 3 รูปแบบเลย
ใช่ เดี๋ยวเราจะได้มาเจาะลึกลงในรายละเอียดมันอีกทีว่าตัวไหนเป็นยังไงบ้างครับ
นะ คันสีส้มเรียกว่ารุ่น Pop Top
Pop Top ใช่ Pop Top Canopy คันกลางนี่เรียกว่า Slide-In Camper คำว่า in ก็คือวางอยู่ในกระบะ Toyota Hilux Champ คือ Slide On Camper ก็คือคำว่า Slide On ก็คือวางอยู่บนกระบะพื้นเรียบ
รุ่นที่ 2 ครับ ตัวนี้ Slide-In Camper
ครับ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นต่อไปนะครับ
ครับ Slide-In Camper เป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับ Slide-In Camper เนี่ยก็คือจะเป็น ตู้ที่วางอยู่บนพื้นฐานคือวางอยู่ในกระบะ ลูกกระบะของตัวรถ คันที่เราเห็นอยู่เนี้เป็นวางอยู่ในกระบะ 4 ประตูของ Toyota Hilux Revo ขับเคลื่อน 4 ล้อสำหรับตอนนี้เรามีเฉพาะรถกระบะ 4 ประตู แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมีการเรียกร้องเข้ามาเยอะที่ผ่านมาลูกค้าบอกอยากมีรถกระบะแคปด้วย เรายินดีทำเพิ่มให้ครับสำหรับรถกระบะแคปด้วย
หมายถึงว่าถ้าสำหรับแคปเนี่ยก็จะต้องเป็นอีกตู้หนึ่ง
ใช่ครับถูกต้องครับ
ก็คือต้องทำตู้ใหม่ไม่ได้หมายความว่าตู้ตัวนี้ไปวางในกระบะแคป
ใช่ครับ ไม่ใช่ใช่ครับ
ครับ
เราจะเอาสำหรับของรถแคปเลย เดี๋ยวเราจะมาบอกราคากันอีกทีหนึ่ง
เรื่องของระยะเป็นยังไงบ้างครับ
ระยะตัวนี้นะครับ ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ 2 เมตรนะครับ กว้าง 2 เมตร แล้วก็ส่วนยาวนะครับ ส่วนยาวตัวหัวที่นอนเนี่ยจะได้ความยาวที่เยอะมาก ตัวความยาวภายความยาวทางด้านกว้างตัวนี้นะครับ จะกว้างประมาณเมตร90 นะครับ
ครับ
ส่วนความลึกจะลึกประมาณเมตร60ซึ่งจะถือว่าเป็นที่นอนที่ค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกัน
อันนี้ระยะส่วนหัวนะ
ใช่ครับ ระยะส่วนหัว
ครับ ครับ และระยะตู้เนี่ยความยาวตลอดตั้งแต่หัวจดท้ายเลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ระยะตู้ความยาวตั้งแต่หัวจดท้ายอยู่ที่ประมาณ3เมตร50ครับ
ถ้าอ้างอิงจากรถต้นแบบนะที่วางอยู่ตอนนี้
อือฮึ
ความสูงจากพื้นเลยถึงหลังคาเนี่ยถึง3 เมตรไหมครับ
อยู่ประมาณเกือบ3 เมตร ก็ตีว่า 3 เมตร เพราะยังไงก็แล้วแต่เวลาเราทำสินค้าอะไรก็แล้วแต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายว่า จากความสูงจากพื้นถนนจนถึงจุดสูงสุดของตู้เนี่ยต้องไม่เกิน
ครับ
3 เมตรครับ
ครับ
ครับ
ตู้หนักเท่าไหร่ครับ
น้ำหนักตู้ตัวนี้ 1,270 กิโลครับ ถ้าลูกค้าที่จะเอารถมาทำหรือมาติดตั้งตัว Slide-In Camper ตัวนี้
ครับ
อาจต้องทำช่วงล่างมาสักประมาณนึง เช่นอาจจะต้องมีการเสริมแหนบเปลี่ยนโช้คอะไรหน่อยเนี่ยอย่างคันนี้มันเป็น 4 wheel เองเนี่ยทางเราก็เสริมแหนบแล้วก็เปลี่ยนโช้คมาด้วยเช่นกันครับ
ครับเหมือนมอเตอร์โฮมเหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าตู้รุ่นนี้ถือว่ามีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน
อือฮึ
นะและเป็นตู้ที่มีฟังก์ชันในเรื่องของห้องน้ำด้วย
มันเป็นทางเลือกสำหรับลูกค้าที่เขามีรถอยู่แล้วใช่ไหมฮะว่าเอ๊ะเรามีรถ4ประตูอยู่แล้วบางทีไม่ต้องซื้อทั้งคันเหมือนรถมอเตอร์โฮมอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถ
ใช่
มีตัวนี้เป็นทางเลือกได้ ซึ่งฟังก์ชันหรือการทำงานอะไรต่างๆ ของเขาก็คือจะเป็นแบบเดียวกับตัวมอเตอร์โฮมทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำ ตัว ที่นอนไมโครเวฟหรืออะไรต่างๆ คือมันจะมีอุปกรณ์พวกนี้ให้ครบครันแบบเดียวกับรถมอเตอร์โฮมเลยครับ
ผมมาดูใกล้ๆนี่ส่วนหัวนี่ <laughs> โอ้
ใช่
ระยะกว้างยาวพอสมควรเลยนะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็สมมุติว่าเวลาเราไม่ได้ใช้งานไม่ได้ออกเที่ยวเองเนี่ยเราก็สามารถเอาขาตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นใช้มือหมุนที่เป็นตัว manual ตัวนี้เอาขาค้ำลงไปนะครับ แล้วก็ พื้นที่เป็นแนวระนาบอย่างพื้นปูนอย่างเงี้ยถือว่า มั่นคงและแข็งแรงแล้วขึ้นไปอยู่อาศัยได้จริง ๆ ด้วย ขาค้ำตัวนี้ ก็จะเป็นขาค้ำแบบ manual แต่เราก็มี 2 แบบเป็นทางเลือกก็หรือลูกค้าจะเลือกที่เป็นแบบไฟฟ้าก็มีนะครับ
อ๋อครับ
ตัวขาค้ำแล้วก็ชุดล็อกที่เป็นโซ่ตัวนี้นะครับโซ่ตัวนี้จะเป็นชุดล็อกที่ผมอันนี้ผมใช้ หนังมาหุ้มไว้นะครับเป็นแต่ว่าตัวลักษณะเป็นโซ่แบบปรับเกลียวนะครับ
อืมครับ
มันสามารถหมุนเข้าหมุนออกได้ความตึง ทดสอบมาแล้วว่าโซ่แบบนี้มันมีความแข็งแรง อย่างลักษณะที่ลูกค้าเอามาติดตั้งเนี่ยเราจะทำขาแบบนี้ติดตั้งยึดกับชัสซีให้ 4 จุดนะครับ อันนี้ก็คือจะดีไซน์ตามรุ่นรถ ยี่ห้อต่างๆ เราก็จะมาดูก่อนว่าโอเครถคันนั้นสามารถยึดแล้วก็ติดตั้งตำแหน่งตัวนี้เข้ากับที่ตัวไหนบ้าง อันนี้ต้องเขียนแบบเฉพาะเป็นรุ่นรุ่นไปเลย จะไม่ได้ใช้ร่วมกัน
ก็จะขึงสี่มุมเลย
ขึงสี่มุมใช่ครับขึงสี่มุมเนี่ยอันนี้มุมแรกที่จะยึดอยู่โครงสร้างอยู่ระหว่างเนี่ยช่วงหลังกระบะหลังสี่ประตูตรงนี้มา
ครับ
แล้วก็อันช่วงท้ายก็อยู่ที่ ด้านเกือบถึงกันจนท้าย โดยที่
อ๋อ
ตำแหน่งที่มันยึดจะเป็นตัวยึดของกับชัสซีรถ เรามาด้านข้างตัวนี้ ถ้าที่เราเห็นก็ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องสุขภัณฑ์
อ่าครับ
เหมือนเดิมช่องสุขภัณฑ์ตัวนี้ก็จะเป็นระบบคลาสเซตเหมือนห้องน้ำในระบบมอเตอร์โฮมนะครับแล้วก็ช่องเติมน้ำเหมือนกันช่องเติมน้ำก็มีช่องน้ำดีน้ำเสียอะไรพวกนี้อยู่ในเติมน้ำอยู่ในนี้เหมือนกัน ช่องใช้น้ำอะไรต่างๆนะครับ
กล่องสีดำนี่เป็นกล่องอะไรครับ
ตัวกล่องสีดำตัวนี้จะเป็นตัวพัดลมแล้วก็คอยล์ร้อนแล้วก็คอมเพรสเซอร์ระบบของเครื่องทำความเย็น
อ๋อ คันนี้เป็นแอร์ไฟฟ้าหรือเปล่าฮะตู้นี้
ใช่ตู้นี้เป็นแอร์ระบบคอมไฟฟ้าครับ
เหมือนมอเตอร์โฮมเลย
เหมือนมอเตอร์โฮมใช่แบบเดียวกัน
อ๋อแต่มอเตอร์โฮมไม่มีชุดตู้ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามอเตอร์โฮมมันสามารถยึดเข้ากับใต้ท้องรถได้โดยหลบช่องพวกนี้ได้แต่เนื่องรถคันนี้เนี่ยมันต้องถอดเข้าถอดออกทีนี้พอการถอดเข้าถอดออกเนี่ย
อ๋อ
มันจะต้องให้คอยล์ร้อนแล้วก็คอมเพรสเซอร์เองเนี่ยติดไปกับตัวตู้เพราะฉะนั้นต้องหาตำแหน่งให้มันอยู่
ตัวมอเตอร์โฮมเนี่ยคือยึดติดตายอยู่แล้ว
ครับ ถูก
นะครับเพราะฉะนั้นเอาชุดนี้ไปไว้ใต้ท้องได้
ใช่ ได้ท้องได้โดยเพราะว่ามันไม่ต้องถอดเข้าถอดออกอุปกรณ์อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเป็นช่องระบาย ความร้อนของตัวไอ้ตู้เย็นแล้วก็ ชุดเบรกเกอร์ของไฟแค่นี้เอง
ครับ
แล้วก็หน้าต่างไม่มีอะไรมาก
ครับ มี awning ด้วย
ใช่มี awning ไฟฟ้าด้วยครับ
Power plug อยู่ด้านหลังตรงนี้นะฮะข้างประตู
ใช่ power plug ดูด้านหลังของเราเนี่ยประตูขึ้นจะอยู่ทางด้านหลัง
ครับ
ครับ
คือระบบไฟเนี่ยสำหรับ220 แล้วเสียบไฟจากด้านนอกเนี่ย
อือฮึ
มีให้แล้ว
มีให้แล้วใช่ครับถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะ แต่ระบบไฟที่เป็นแบตเตอรี่เนี่ยต้องไปติดตั้งเพิ่มเอง
ติดตั้งเพิ่มแต่ว่าเราก็มีให้เลือกนะครับเป็น2เรทราคานะครับถ้าระบบไฟอย่างถ้าตู้ตัวเนี้ย ราคาเราจะเริ่มต้นที่ 595,000 แต่เมื่อไหร่ที่เราต้องการที่บอกว่าอยากให้เรามีแบตที่มันพอที่จะเลี้ยงตัวเองได้บ้างนะครับมันก็สามารถที่จะเพิ่มเติมได้อย่างชุดแบตเนี่ยเราจะมีให้เลือก2ชุดอย่างถ้าแบตเตอรี่200 แอมป์24 โวลต์นะครับแล้วก็มีโซลาร์เซลล์400 วัตต์ให้1แผงแล้วก็มีระบบ DC Charger AC Charger แล้วก็ Solar Charger นะครับตัวนี้จะเพิ่มที่ 120,000 บาท
อืมครับ
ส่วน ในส่วนของถ้าเกิดว่าเป็น ขยับออกมานิดนึงก็คือเป็น แบตเตอรี่ขนาด 400 แอมป์ 400 แอมป์ก็ราคาเราจะเพิ่มอยู่ที่ 150,000 บาท
และถ้าใครอยากได้ขาค้ำไฟฟ้าครับเพิ่มเท่าไหร่ครับ
ขาค้ำไฟฟ้าเพิ่มอีก 50,000 บาทครับ
ภายในจริงๆก็จะคล้ายกับมอเตอร์โฮมนี่แหละ
ใช่ครับแต่มันจะได้ตรงที่นอนที่มันขนาดใหญ่กว่าเห็นไหมฮะ ตัวนี้ความกว้างของมันคือกว้างมากเลยตัวในส่วนของความที่มันลึกเข้าไปเนี่ยตัวนี้อยู่ประมาณ 1.90 เมตร
แล้วก็ยังมีสลูปมีหลังคาสลูปข้างหน้านะ
ใช่ใช่ส่วนถ้าที่เราดูอ่ะถ้ามันเป็นรถแคปเองเนี่ยรถแคปเองเนี่ยมันก็จะแตกต่างแค่ว่าตัวตู้ตัวเนี้ย มันก็จะยาวขึ้นไปอีกประมาณเนี้ยประมาณ50เซนถ้าเป็นรถแคปก็จะมีความยาวเพิ่มขึ้นจากตัวเนี้ยไป50เซนส่วนหัว
ครับ
ที่นอนก็จะสั้นลงจากตัวนี้แค่นี้เอง
ก็สั้นลงอีกนิดนึง
ใช่
นะครับแต่ก็ยังกว้างกว่าคันที่เป็นมอเตอร์โฮมกระบะตอนเดียวอยู่ดีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถูกต้องคราวนี้ ลูกค้าก็จะถามว่าถ้าเป็นรถแคปราคาเท่าไหร่เมื่อกี้เราพูดถึงของ4ประตูไปแล้ว
ครับ
ถ้าเป็นรถแคปเราคิดเพิ่มที่ 35,000 บาทครับ จริงๆแล้วลักษณะของตัวนี้มันก็ layout มาจากในส่วนของตัวมอเตอร์โฮมนะครับซึ่ง
ครับ
ก็จะมีเริ่มต้นเราเดินเข้ามามันก็จะเจอชุด ตัวตู้ที่เป็นตัวชุดเบรกเกอร์นะครับแล้วก็ชุดควบคุมไฟดูระบบน้ำระบบไฟอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ไมโครเวฟนะครับแล้วก็ตู้เย็นก็ใช้ไซส์เดียวกันกับที่ใช้กับรถมอเตอร์โฮมนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับในส่วนของด้านท้ายเองเนี่ยที่คุณไก่เดินเข้ามาอันแรกด้านซ้ายมือเลยก็จะเป็นตัวซิงค์ล้างหน้าหรือลูกค้าอยากได้เป็นเตาเป็นชุดครัว ก็สามารถทำให้ได้ตัวนี้เลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็เปิดมาทางขวามือเลยเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำตัวนี้ลักษณะมันก็เดี๋ยวเราให้คุณไก่ถ่าย insert ดูที่ ห้องน้ำตัวนี้เนื่องจากว่ารถเราไม่ต้องการที่จะดีไซน์ให้มันยาวมากในตัวตู้เพราะว่าถ้ายาวกว่านี้ท้ายมันจะห้อยเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ห้องน้ำมันอาจจะเล็กกว่าตัวที่เป็นมอเตอร์โฮมครับ
แต่ก็ใช้งานได้
ใช้งานได้ใช่ครับ
พอที่จะใช้งานได้
ใช่ครับพอที่จะใช้งานได้
<laughs> ครับอย่างน้อยก็เราสามารถที่จะทำธุระส่วนตัวในรถของเราได้
ได้ใช่ถูกต้องครับ
ครับ
แล้วก็ข้างในก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า นี่นะครับ แล้วก็เป็นชั้นเก็บของอะไรต่างๆก็จะมีประมาณนี้
นี่ ขนาดเป็นตู้แบบนี้ยังอุตส่าห์ใส่ตู้เสื้อผ้ามาให้อีกนะ
ใช่ใช่ก็พยายามดีไซน์ให้มันครบครันครบถ้วนนะครับแล้วก็เป็นช่องเก็บของก็จะเป็นแบบบานสไลด์เป็นแบบนี้นะครับให้ลูกค้าได้ใช้งาน
ครับ คือ ตู้ด้านบนเนี่ยสองฝั่งเนี่ยนะฮะด้านซ้ายเป็นตู้เก็บของด้านบนนะฮะด้านขวาเป็นแอร์
ครับ อ่า เป็นชุดคอยเย็นของแอร์ครับ
นะครับ ครับ feel เหมือนมอเตอร์โฮมเลย
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ที่นั่งด้านล่างตรงนี้นะครับที่พี่พงษ์ยืนเนี่ย
อือฮึ ครับสามารถปรับเป็นที่นอนได้
นะครับ โอ้นอนได้อีกนะ
ถูกต้องครับตรงนี้เรานอนสมมุติว่า2คนหรืออะไรถ้าเด็กเล็กๆก็3คนก็ผมว่าพอได้เนาะ
ครับ
เสร็จแล้วตัวนี้ก็สามารถนอนในแนวเดียวกันได้อีก2คนนะครับโดยที่โต๊ะตัวนี้มันสามารถปรับลงไปได้นะครับ
กดลงได้เลย
ใช่ครับแล้วก็เลื่อนกดลงได้เลยครับกดลงให้ระดับมันเสมอกับตัวขอบของตัวตู้แล้วก็ลากเบาะตัวนี้มาประกอบเป็นที่นอนได้เลยครับ
ส่วนที่ยื่นจากท้ายรถยื่นมาเท่าไหร่ครับ
ยื่นมาประมาณ50เซน
อ๋อครับ
ครับ ก็คือจะไม่เกินที่ กฎหมายเขาได้กำหนดไว้
เมื่อกี้ตอนที่เราคุยกันในรุ่นของ Pop Top นะ Pop Top Canopy เนี่ยต้องแจ้งลงเล่มว่าเป็นกระบะมีหลังคา
ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วถ้าเป็นตัว Slide-In Camper ล่ะครับ
ตัว Slide-In Camper เนี่ยเราตีเป็นการบรรทุกของหรือการขนของ
อ๋อไม่ต้องแจ้งอะไรเพิ่มเลย
ใช่ซึ่งการขนของจะมีความสูงไหมว่า คุณสูงความสูงได้เท่าไหร่ กว้างได้เท่าไหร่ยื่นจากท้ายรถออกได้เท่าไหร่ซึ่งเราทำอยู่ภายใต้กฎหมายเพราะฉะนั้น รถจะไม่ต้องมีการจดทะเบียนเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นครับ
ครับ อันนี้ตอนที่ test ครับ
ครับ
ได้ลองขึ้นเนินไหมครับหน้ามันยกไหมครับ
ไม่นะครับโอ้แบบขับขึ้นแบบสบายๆเลยผมขับขึ้นแรมแบบ ชันประมาณเกือบ 4-5 องศานะแบบขึ้นแบบสบายๆเลยครับ
อ๋อเพราะว่าถ้าเอาตามความรู้สึกนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าท้ายมันก็จะหนักเหมือนกันน่าจะหนัก
อ่าฮะ ใช่ เหมือนจะหนักแต่ว่าจริงๆด้วยตัวโซ่ตัวทั้ง4เส้นตัวนี้ที่เป็นตัวจุดยึดกับตัวรถเนี่ยมันค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็หนาแน่นมากเพราะฉะนั้นผมลองที่จะไต่ทางชันดูว่าตู้มันจะมีการขยับหรือท้ายมันจะห้อยไหมไม่ไม่เลยบอกเลยครับ
ครับ ถังน้ำดีติดตั้งตรงไหนครับ
ถังน้ำดีก็คือติดอยู่ใต้ ชุดของตัวตรงใต้โครงเบาะตรงนั้นนะที่เป็นโต๊ะอะครับ
อ๋อ
ถังน้ำดีจะอยู่ในช่วงนั้นแล้วก็ ถ้าลูกค้าทำแบตเตอรี่เพิ่มแบตเตอรี่ก็จะอยู่ใต้เบาะตรงชุดนั้น
อ๋อมีพื้นที่ไว้รองรับแล้ว
ใช่ใช่ครับ
โอ้นี่ดีมากเลยนะถึงใครจะซื้อชุดเริ่มต้นไม่มีแบตเตอรี่นะแต่มีระบบแอร์ให้แล้ว
ครับ ครับ ใช่มีแอร์ให้เสียบปลั๊กได้เพราะมันมีตัวลดแรงดันถึงแอร์มันจะเป็นระบบ24โวลต์แต่เราจะใส่ตัวที่เป็นลดแรงดันเข้าไปเพื่อให้แอร์ระบบ24โวลต์ทำงานได้
เสียบปลั๊กและเปิดแอร์ได้เลย อ๋อครับ
ครับ
มีน้ำใช้มีห้องน้ำมีระบบปรับอากาศ
ใช่ครับ
โอ้โหพร้อมใช้เลยจริงๆ
ใช่แต่แค่คุณต้องมีที่เสียบปลั๊กไฟ220โวลต์เท่านั้นแต่ถ้าต้องการความสะดวกให้รถมันดูแลตู้มันดูแลตัวเองได้ก็เพิ่มแบตเตอรี่ตามราคาที่ผมบอกไปครับ
ครับ
ครับ
สองรุ่นแล้วนะเดี๋ยวไปดูรุ่นที่3กัน
อ่าฮะ ครับ